สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2563 ของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กันยายนถึง 12 ตุลาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ และหากใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID hui.siolarak หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีกันย์ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ตำแหน่งตนูคุณได้ Five of Cups นะคะ ดูเหมือนเรื่องของชาวราศีกันย์เนี่ยช่วงเดือนนี้คุณจะค่อนข้างจิตตกหน่อยนะอาจจะมีความผิดหวังนะคะ ผิดหวังในเรื่องของความรัก หรือว่าผิดหวังในเรื่องของสิ่งที่เราคาดหมายไว้นะ ว่าเราจะได้นู่นได้นี่ หรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะมันไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราอ่ะเคยคิดหวังเอาไว้นะคะนะชาวราศีกันย์บางคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอกหักนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยคือหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของความผิดหวังในเรื่องของความรักหรอกนะแม้ว่าจะมีเรื่องอื่นๆในชีวิตก็ตามทีนะคะ พยายามมองหาสิ่งที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะคะ อย่ามัวแต่ไปเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอ่ะเพราะว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะคะนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคุณก็ยังมีคนอื่นอยู่ ยังมีงานอื่นอยู่ยังมีเรียกว่ายังมีทุนสำรองในชีวิตด้านอื่นๆอยู่อีกอะนะคะ มันไม่ได้แบบว่าสิ้นไร้ไม้ตอกหรือว่าหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างที่แบบใจคุณคิดหรอกนะคะ ต่อมานะไพ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ Six of Pentacles นะคะ เรื่องของเงินทองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเงินขาดมือจะลำบากจะอะไรขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าคนที่เคยแบบนับถือกันมาเนี่ยนะ จะเอามาแบ่งปันเงินทองแบ่งปันช่องทางการทำมาหากินอะไรพวกนี้ให้นะคะ นะส่วนคนที่ไม่ลำบากนะคะ โดยทั่วไปดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยผู้ใหญ่จะให้คุณกับคุณนะคะ เขาอาจจะให้รางวัลให้เรื่องของค่าจ้าง หรือว่าให้ค่าตอบแทน ให้เปอร์เซ็นต์ให้คอมมิชชั่นคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ แต่นอกจากนี้นะคะ เรื่องของเงินทองเนี่ยก็อาจจะมีคนรอบตัวคุณนะคะนะมาขอรบกวนคุณหรือว่ามาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้จากคุณได้ด้วยนะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบุญทำทานนะค่อนข้างหลายครั้งนะคะ ซึ่งอาจารย์มองว่าทำไปเหอะถ้าทำไหวเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นแหละนะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเหมือนช่วยค้ำจุนดวงชะตาอะไรพวกนี้คุณไว้ได้ด้วยนะคะ การทำบุญทำทานนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชานะคะ Princess of Swords นะคะ เรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบตัวพี่น้องนะคะช่วงนี้คนรอบตัวเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอยู่พอสมควรนะบางคนก็คำพูดคำจาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนเขาแบบค่อนข้างเหวี่ยงอะนะคะเหมือนอาจจะแบบว่าหวงนั่นหวงนี่หรือปกป้องความเป็นส่วนตัวมากจนแบบโอ้โหคุณไม่รู้คุณจะเข้าถึงทางไหนหรือจะเอาใจทางไหนดีนะคะทำนองนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะคะ Prince of Wands นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันย์จะไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องสักเท่าไหร่นะมีการเดินทางไปไปมาๆนู่นนั่นนี่โน่นนะพบปะ พูดจากับคนมากหน้าหลายตานะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะบ้านคุณนะ ที่อยู่ของคุณเนี่ยอาจจะ หัวกระไดไม่แห้งอ่ะในช่วงเดือนตุลานี้นะคะมีคนไปมาหาสู่นู่นนั่นนี่โน่นนะบ่อยๆเลยทีเดียวนะบางคนที่ญาติพี่น้องลูกหลานบริวารที่แบบไปเมืองนอกหรือว่าไปต่างจังหวัดไปอยู่ที่อื่นนะช่วงนี้เขาก็จะเริ่มกลับมาบ้านกลับมาเยี่ยมบ้านแล้วนะคะมีเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนกับสมาชิกภายในบ้านภายในครอบครัวด้วยกันด้วยนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะ Five of Swords นะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้ลูกหลานบริวารเนี่ยบางคนนะอาจจะดื้อดื้อมากๆอ่ะดื้อจนแบบโอ้โหคุณเอาไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะพูดจาแบบคือมันใช้เหตุผลของมันซะจนแบบโหมันไม่รับฟังอะไรเราเลยสักอย่างอะไรทำนองนี้คืออยากได้อะไรก็จะเอาให้ได้นะคะสัมพันธ์กับไพ่ใบต่อมานะคะไพ่ภพอริของคุณเป็นไพ่ The Fool ซึ่งก็คือไพ่เด็กเหมือนกันช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะอาจจะมีศัตรูเป็นเด็กนะคะหรือว่ามีอุปสรรคเป็นการดูแลบังคับบัญชาเด็กๆหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะลูกน้องก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะจะค่อนข้างเหลวไหลนะถ้าคุณไม่ตามไปดูผลงานไม่ตามไปดูการทำงานเนี่ยก็มีโอกาสได้ว่าเขาจะแบบคืออิเหละเขะขะเหลวไหลไปเรื่อยๆนะคะการงานอาจจะไม่เสร็จตามกำหนดการได้นะคะ ใครที่เปิดบริษัทใหญ่ๆนะคะระวังจะแบบเจอลูกน้องประท้วงนะ สหภาพแรงงานอาจจะแบบว่าคือมันก็จะสร้างเงื่อนไขเอาแต่ตัวเองอะนะคะคุณก็ไม่รู้ก็จะให้ยังไงดีนะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีอะเนอะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่ The Justice นะคะเรื่องของความรักกับเรื่องของกฎหมายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะสำหรับคนโสดอาจารย์มองว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะเขาอาจจะอยู่ในแวดวงอาชีพประเภทที่แบบ ทนายอัยการผู้พิพากษาหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ทำงานในแวดวงของนักกฎหมายนะคะหรือว่าทำงานในลักษณะของคนที่เหมือนเป็นคณะกรรมการตัดสินนะคะหรือว่าทำในลักษณะของการต้องแบบ ชี้ขาดประเด็นสำคัญหรือมีเรื่องของการต้องอาจจะเป็นผู้ตรวจสอบอะไรบางอย่างแบบมาประมาณนี้นะคะเข้ามาจีบคุณนะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็ยังดูแบบ มันยังทื่อๆมันยังไม่หวานมันยังไม่อะไรสักเท่าไหร่นะคะทั้งสองฝ่ายอาจจะต้องใช้เวลาในการคิดตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะอีกพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะไพ่ Justice นะคะนะ ความสัมพันธ์นะอาจจะมาถึงจุดที่คุณอาจจะ ถ้าคบกันอยู่นะก็อาจจะจดทะเบียนสมรสกันหรือตัดสินใจที่จะแต่งงานนะเป็นคู่ผัวตัวเมียเป็นคนคนเดียวกันนะคะหรือบางคนถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหากันมาหรือมีเหตุผลอะไรกันมาที่จำเป็นเนี่ยอาจจะมีการแบบจดทะเบียนหย่าได้นะคะคือมีเรื่องของการจดทะเบียนหรือลงนามอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายหรือคุณทั้งคู่อาจจะเซ็นสัญญาเปิดบริษัทร่วมกันอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ นะ โอเค ต่อมานะคะสำหรับคนที่ ยังคุยหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนนะคะก็คล้ายๆคนโสดนะอาจารย์ว่าคนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะอยู่ในแวดวงแบบนักกฎหมายหรือว่าแวดวงแบบ ทหารตำรวจทนายอัยการหรือว่าทำงานในที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการเป็นคณะกรรมการชี้ขาดหรือว่าตรวจสอบ อาจจะเป็นนักบัญชีหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะคะนะแต่ว่ากว่าเขาจะเลือกคุณหรือกว่าคุณจะตัดสินใจเลือกเขาเป็นแฟนเนี่ยหลังจากนี้ไปอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกพักใหญ่เลยทีเดียวนะเพราะว่าทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยก็เรียกว่าเหมือนเป็นคนแบบละเอียดยุบยิบอะนะดูถ้าจะเลือกแฟนทีก็โอ้โหเลือกแบบสุดๆอะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป๊ะหมดอะคุณถึงจะตัดสินใจจริงๆนะคะ ต่อมานะไพ่ในภพมรณะนะคะ Nine of Pentacles นะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจารย์มองว่าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่มีแต่บางทีอ่ะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตใจซะมากกว่านะคะความจิตตกความเหงาความเบื่อนะคะเข้ามาครอบงำคุณอยู่เรื่อยๆนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยชีวิตฉันแบบอะไรๆมันก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่บางทีมันรู้สึกมันโดดเดี่ยวมันตัดสินใจคนเดียวมันไม่มีคนช่วยเหลือนะบางครั้งคุณก็รู้สึกเหงาอ่ะแม้ว่าบางทีนะชาวกันจะตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะเป็นโสดฉันจะอยู่คนเดียวฉันจะเข้มแข็งอะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็มีแอบหวั่นไหวนะแอบรู้สึกแบบว่าเหนื่อยอยากจะมีคนมาช่วย มาดูแลเราอะไรอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะคะ ระวังสัตว์เลี้ยงอาจจะทำอันตรายได้เห็นสัตว์เลี้ยงขึ้นมานะคะนะใครเลี้ยงสัตว์ไว้หรือว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของคนอื่นนะอาจจะทำให้เราแบบบาดเจ็บได้อะไรได้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ไพ่ The Lovers นะคะ ผู้ใหญ่บางคนนะคะ นะอาจจะไม่ได้มองคุณอย่างเอ็นดูอีกต่อไปนะคะแต่จะมีเรื่องของความรู้สึกความรักความใคร่นะความรู้สึกเสน่หาเนี่ยเข้ามาปะปนด้วยนะคะนะหรือว่าเราช่วงนี้เขาอาจจะกำลังมีความรักกับคนที่มีความอาวุโสกว่ามากๆนะคะนะต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะ Ten of Pentacles นะคะเรื่องของการงานช่วงนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์งานรับเหมาก่อสร้างงานเจ้าอาจจะเป็นเจ้าของโครงการนักพัฒนาที่ดินอะไรทำนองนี้หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของโรงงานหรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่เงินลงทุนสูงๆนะคะช่วงนี้อาจารย์มองว่าออเดอร์น่าจะเข้างานจะเริ่มเข้าละนะคะนะก็เงินทองก็จะเริ่มแบบสะพัดมากขึ้นนะคะมีความเป็นไปได้ว่าชาวราศีกันบางคนเนี่ยอาจจะได้เหมือนว่าอาจจะได้ออกจากงานนะคะแล้วก็กลับมาทำงานที่บ้านทำงานกับครอบครัวหรือว่ามาสร้างธุรกิจทำอะไรของธุรกิจของตัวเองอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพนี้นะคะภพลาภะนะ Two of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภนะถ้าดูจากทั้งหมดนะคือยังไม่เห็นน่ะโชคลาภหรือว่าสิ่งดีๆที่เป็นเงินเป็นทองเข้ามาเนี่ยนะจะมีแค่ทางเข้ามาทางผู้ใหญ่กับเรื่องของการงานที่คุณไปลงมือทำเท่านั้นนะคะถ้าเป็นการเสี่ยงโชคอาจารย์ยังไม่เห็นนะต่อให้คุณแบบเฮ้ยลองเสี่ยงดูบ้างเปิดประตูดวงดูบ้างนะให้ถูกขึ้นมานะคะเงินรวมๆกันแล้วอะก็พอๆกันกับที่เสียไปนั่นแหละคือเจ้าๆกันน่ะพูดง่ายๆนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะอันนี้เป็นไพ่ผู้ใหญ่เลยแล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งวินาศนะคะดูเหมือนชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีผู้ใหญ่หนุนหลังอยู่เงียบๆนะคะนะแล้วก็เขาเวลาเขาสนับสนุนคุณนะคะเขาจะไม่ออกหน้าออกตาแล้วคุณก็ห้ามเขาเอาเขาไปแอบอ้างด้วยนะคะนะไม่งั้นคุณจะสูญเสียแบบ เรื่องของอำนาจหรือเรื่องของแบบการช่วยเหลือตรงนี้ไปนะคะนะเขาจะเป็น backup ให้คุณลับหลังนะคะนะถ้ามีปัญหาอะไรเนี้ยเขาจะช่วยไกล่เกลี่ยให้นะคะแบบว่าแบบไม่ออกหน้าออกตามากนักนะคะนะแล้วนอกจากนี้นะคะไพ่ใบนี้มันจะหมายถึงความเสียหายได้ด้วยนะบางครั้งนะชาวราศีกันย์เนี่ยจะคิดอะไรจะทำอะไรเนี่ยบางครั้งเราต้องนึกถึงเรื่องของแบบความเป็นไปได้ที่แท้จริงด้วยค่ะนะการยึดถือหลักการมากเกินไปนะคะความเป๊ะๆตามตำราตามขั้นตอนอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้คุณน่ะนะจากที่ได้อาจจะกลายเป็นเสียก็ได้นะเพราะว่าคุณขาดความยืดหยุ่นกับสถานการณ์แล้วก็ขาดความยืดหยุ่นกับคนอื่นนั่นเองนะคะ โอเคนะก็จบกันไปแล้วสำหรับดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย